ครูบาอริยชาติ อริยจิตฺโต ท่านเกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2524 และได้เดินทางเข้าสู่เส้นทางของพระพุทธศาสนาตั้งแต่วัยเยาว์ ท่านมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดกว่าเด็กในวัยเดียวกันอย่างมาก สามารถสวดมนต์ไหว้พระได้ตั้งแต่อายุ 11 ขวบ และได้เรียนรู้อักษรล้านนาจากครูบาจันทิพย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดชัยชนะ ที่เป็นพระผู้เรืองวิทยาคมในช่วงเวลานั้น ครูบาอริยชาติท่านได้เล่าเรียนพร้อมกับเด็กวัดคนอื่นๆ อีกหลายคน แต่ท่านเป็นเพียงคนเดียวที่อาจเขียนได้ในเวลาเพียงชั่วข้ามคืน หลังจากนั้น ครูบาจันทิพย์ก็ได้ถ่ายทอดวิชาทั้งหมดให้กับครูบาอริยชาติ และท่านก็สามารถเรียนรู้ได้ในเวลาอันรวดเร็ว ลงอักขระยันต์ต่างๆ แทนครูบาจันทิพย์ผู้เป็นอาจารย์ได้ พอท่านเรียนจบมัธยมที่โรงเรียนสารภีแล้ว ก็ได้บวชเป็นสามเณรเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2548 ที่วัดชัยมงคล จังหวัดลำพูน โดยมีพระครูภัทรปัญญาธรเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูไพศาลธรรมานุสิทธิ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และพระครูวัดเจดีย์ขาวเป็นพระกรรมวาจาจารย์